สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับเงินเข้าเร็วมากทุกคนนะ ยี่สิบ บาทนะครับเงินเข้าเร็วมากนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ เวลา สามทุ่มห้าสิบห้า นาทีนะครับเงินเข้า หนึ่ง วินาทีเงินเข้าเลยทุกคนเนาะรีบๆไปเล่นกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับในการหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับจากแอปของ True Money Wallet นะครับกิจกรรมนั้นก็คือกิจกรรมที่มีชื่อว่า Coin Hunter นะครับสามวันสุดท้ายนะครับกดแชร์ชวนเพื่อนตอนนี้รับเงินสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับเราก็เข้ามากดในส่วนของกิจกรรมนะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับจะหมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยเล่นกิจกรรมนี้นะครับสามารถที่จะเข้าร่วมเล่นได้ที่ใต้ลิงก์คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือจะเข้ามายังในแอปได้เลยนะครับสำหรับการเล่นเกมก็คือเป็นการชวนเพื่อนแล้วก็จะได้รับเป็นหัวใจนะครับตรงนี้นะหัวใจตรงนี้เอาไว้ทำอะไรหัวใจตรงนี้เอาไว้ในการที่เราจะเล่นเกมตรงนี้นั่นเองนะเกมตรงนี้ก็จะเป็นเกมในการที่เรานั้นเปิดกล่องของขวัญนะครับซึ่งภายในกล่องของขวัญก็จะมีของขวัญหลากหลายมากเลยทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นเงินรางวัลที่เป็นศูนย์บาทสองบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทแล้วก็ห้าสิบบาทแล้วก็สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับก็ตอนนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับสนใจนะครับสามารถที่จะรีบไปเล่นกันเลยวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับพรุ่งนี้สามสิบแล้วก็มะรืนนี้ก็สามสิบเอ็ดแล้วทุกคนนะก็จะหมดเขตแล้วนั่นเองนะครับผมได้ถอนนะจากแอปนี้จากกิจกรรมนี้นะครับก็หลายบาทแล้วทุกคนนะก็ถึง หนึ่งพัน บาทแล้วนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็มีในส่วนของสิทธิ์หรือหัวใจอยู่ที่ห้าดวงด้วยเช่นกันนะครับผมก็เลยจะทำการนั่นเล่นให้ครบเลยแล้วกันเนาะถอนขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ยี่สิบบาทนะตอนนี้ผมมีอยู่ที่อ่าสองบาทนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆถอนนะครับในส่วนของคลิปนี้ถ้าสมมติว่าถึงขั้นต่ำนะครับผมก็จะถอนนั่นเองนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราจะกดเล่นเกมเลยทุกคนนะครับ ตอนนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีหรือสามทุ่มสี่สิบแปดนาทีนะครับ อ่าเราจะมาร่วมเล่นกันนะครับคิดว่าตอนนี้เวลานี้ไม่ค่อยมีคนกดนะก่อนหน้านี้ก็คือมีคนกดเยอะมากเลยนะในส่วนของเวลาสองทุ่มสามทุ่มนั่นเองนะครับ รอบนี้ผมได้อยู่ที่ห้าบาทนะครับก็ถ้ามันขึ้นว่ายินดีด้วยคุณได้รับเหรียญนะครับคำว่าเหรียญนี้ก็คือเป็นเงินนั่นแหละเนาะแล้วก็ห้าบาท ที เอ็ม Coin นะครับ ที เอ็ม Coin ที เอ็ม เอ็น นะครับก็คือเป็นสกุลเงินนะครับหรือเป็นคอยนั่นเองนะก็เท่ากับเป็นบาทนั่นเองนะถ้าเป็นห้า ที เอ็ม Coin ที เอ็ม เอ็น Coin ก็เท่ากับห้าบาทนะครับก็เราก็เปิดกล่องขวัญต่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ที่เจ็ดบาทแล้วนะครับ ดูกันว่าจะถึง ยี่สิบ บาทหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าได้ครั้งละสองบาทน่าว่าไม่ถึงแน่นอนนั่นเองนะครับผม โอเคนะรอบถัดไปดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ แต่แน่ๆอย่านะสองบาทอย่ามาอย่ามานะครับ อย่ามานะครับสองบาทหรือเปล่า โอ้สองบาทจริงด้วยนะ ส่วนใหญ่ผมเปิดมาไม่รู้ว่ายังไงนะครับ ผมเปิดมาส่วนใหญ่จะได้สองบาทนะครับ ก็ถ้าไม่ถึงสองบาท ถ้าไม่ถึงยี่สิบบาทก็คงจะถอนเงินไม่ได้ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะเรามาลุ้นกันต่อไปนะครับ ครั้งที่สามนะครับ ดูซิว่าจะได้กี่บาทนะครับ เอาเปิดกันเลยทุกคน รอบนี้ได้อยู่ที่กี่บาทครับ คิดว่าโอ้ห้าบาทนะครับ ก็ดีอยู่ได้อยู่ที่สิบสี่บาทเนาะเรามาลุ้นกันนะครับอ่าครั้งนี้ให้ได้ห้าบาทกับสองบาทก็พอนะ เราก็จะสามารถถอนเงินได้แล้วนั่นเองนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับวันที่มีแอปพลิเคชันมาใหม่ หรือมีวิธีการหาเงินใหม่ๆ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แนะนำกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้นะครับในส่วนนี้นะครับ หรือนะครับเพื่อนๆนะครับจะมาทักในส่วนของอีเมลก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าไม่สะดวกในส่วนของคอมเมนต์ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าส่งในส่วนของอีเมลก็สามารถที่จะส่งเป็นลิงก์แนะนำได้เช่นกันนะโอ้ได้สองบาททุกคนนะอ่าส่วนคนที่คอมเมนต์เป็นลิงก์นะครับ แล้วก็มันคอมเมนต์แล้วก็มาหายไป คิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของ YouTube นะครับ มันอ่าบอทนะก็คือว่า YouTube ก็คือระบบ YouTube เขาจะออกนำออกไป เขาคิดว่าเป็นลิงก์ที่เป็นอันตรายนั่นเองนะครับผมนะ ฉะนั้นก็แนะนำให้เราส่งทางอีเมลนะครับ ถ้าเป็นเว็บไซต์หรือไม่ก็เป็นอ่าลิงก์ของแอปนั่นเองนะครับผม โอเค เมื่อกี้เราได้สองบาทเนาะ ก็บวกกับสิบสี่ก็เป็นสิบหกบาทนะครับ เหลืออีกประมาณสี่บาท ขอให้ได้ห้าบาทนะ ห้าบาทจะถอนเงินเลยนะครับ ได้หรือเปล่า ห้าบาทหรือเปล่า แต่แน่น โอ้ ห้าบาทจริงด้วย อัลฮัมดุลิลลาห์ โอเค ทุกคนนะเราก็จะถอนเงินเลยนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ที่กี่บาทนะครับ อ่า ปิดไป โอ้ ผมปิด อ่า ลืมไปเนาะ เข้ามาใหม่เนาะ ผมตอนนี้ผมน่าจะมีอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ถ้าจะไม่ผิด อ่า ยี่สิบเอ็ด บาทจริงด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะถอนไป ยี่สิบ บาทนะครับ อ่า วิธีการเล่นนะครับ อ่า เรามาที่วิธีการเล่นกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผม เอ้า ผมกดผิดอีกแล้ว ขออภัยนะทุกคนนะ ผมกำลังจะบอกว่านะครับ ตอนนี้ผมมีหัวใจศูนย์นะครับ ถ้าเราจะเพิ่มหัวใจ เราต้องกดที่คำว่าชวนเพื่อนแมวนะครับ แล้วก็ให้เราทำการคัดลอกลิงก์นี้ แล้วก็ไปกดแนะนำ ไปกดแชร์ ไปโพสต์ในที่ต่างๆนะ เมื่อคนเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ผ่านลิงก์ของเรา เราจะได้ สิทธิ์ก็คือหัวใจหนึ่งดวงต่อหนึ่งคนนะครับ แล้วก็นะครับเขาไม่ได้จำกัดนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้เขายังมีกิจกรรมอีกด้วยนะครับว่าถ้าเราสามารถที่จะแนะนำหรือชวนคนได้หนึ่งร้อยคนนะครับ อันนี้คือเป็นภารกิจพิเศษนะ สามารถชวนคนได้หนึ่งร้อยคนเข้าร่วมเล่นกิจกรรมนี้ เราจะได้รับเงินอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่สามารถที่จะชวนคนได้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทไอ้ หนึ่งพัน คนนะครับ เราจะได้รับ สิทธินี้นะครับหนึ่งครั้งก็คือเงินรางวัลอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ ตรงนี้นะ ในส่วนของวิธีการเข้าร่วมกิจกรรม ถ้าเราไปโพสต์ลิงก์ของเราในที่ต่างๆนะครับ แล้วก็คนเขาเห็นนะครับ เขาก็จะทำการ เข้ามาร่วมนะครับ ก็เขาต้องล็อกอินเข้าส่วนของ True Money Wallet ก่อนนะครับ แล้วก็ให้กดคำว่าเริ่มช่วยเพื่อนเลยนะครับ จากนั้นก็ให้โอนเงินหนึ่งสตางค์ให้เพื่อน โดยที่ว่าเงินหนึ่งสตางค์นี้มาจากเงินที่ทาง True Money Wallet โอนเงินมาให้เรานั่นเองนะครับ เราก็เลยต้องโอนเงินนี้ส่งต่อไปยังเพื่อนของเรานะครับหนึ่งสตางค์เท่านั้นเองนะครับ จากนั้นก็มันก็จะขึ้นคำ รูปแบบแบบนี้นะ เราก็ทำการกดโอนนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการยืนยันการโอนเงินนะครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นคำว่าโอนเงินสำเร็จนะครับ เราก็กดตกลงไปนะครับ เราก็จะได้รับไปหนึ่งสิทธิ์นะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งสิทธิ์ตรงนี้นะครับ เราก็จะนำไปเปิดนะครับ ในส่วนของกล่องของขวัญเมื่อกี้นั่นเองนะ ซึ่งกล่องของขวัญเมื่อกี้เขาก็ได้บอกนะว่าจะได้รับสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อย ที เอ็ม Coin หรือประมาณหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับ ต่อการเล่นหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอนเงินนะ ตอนนี้ผมมียอดเงินนะครับ อันนี้คือของขวัญที่ได้รับหมายถึงว่าของขวัญที่เราได้เปิดมาเมื่อกี้นะครับ ได้รับมานะครับ ก็จะมี ห้า บาท สอง บาท ห้า บาท สอง บาท แล้วก็ ห้า บาทนะครับ ตรงนี้นะ อ้าววันนี้ก็ส่วนที่เป็นคำว่าเงินที่แรกนะครับ ก็คือเป็นเงินที่เราถอนเงินนะ วันนี้เรายังไม่ได้ถอนเลย เราจะทำการถอนนะครับ โอเคนะ ผมถอนล่าสุดก็วันที่ ยี่สิบเก้า เหมือนกันก็คือเมื่อคืนนะ ตอนเที่ยงคืนพอดีนะครับ ผม หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะ โอเค เราจะถอนไป ยี่สิบ บาทนะครับ กดตรงนี้นะ จะถอนเงินก็กดที่ตรงนี้เลยนะคำว่าแลกเงินนะครับ กดไปปั๊บนะ แล้วก็เขาบอกว่าสะสมครบทุกทีครบ ยี่สิบ ที เอ็ม Coin สามารถแลกเงินเข้า True Money Wallet ได้ ยี่สิบ บาท จำกัดการแลกเงินสูงสุด เก้าร้อยแปดสิบ บาท ต่อหนึ่งครั้ง ให้เรากดแลกเลยนะครับ โอเคนะครับ แลกเงินสำเร็จแล้วเราก็ไปตรวจสอบนะครับ กากบาทปิดไปแล้วก็มาที่รายการนะครับ ก็จะมี ยอดเงินเข้ามาเร็วมากทุกคนนะเพียงแค่หนึ่งวินาทีเงินก็เข้ามาแล้วนั่นเองนะครับผมนะยี่สิบ บาทนะครับก็จะบอกว่ากิจกรรมนี้ดีมากๆทุกคนนะรีบๆเลยสำหรับคนที่ยังไม่มียังไม่เคยเล่นกิจกรรมนี้ก็มาร่วมเล่นกันเลยเล่นฟรีไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ได้เงินจริงเงินเข้าเร็วมากภายในหนึ่งวินาทีนะครับเขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะเขาไม่ได้อ่าเขาไม่ได้สนับสนุนผมนะเขาไม่ได้จ้างผมนะแต่ว่าผมคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่เร็วที่สุดแล้วก็วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดในช่วงนี้นะก็รีบๆไปแนะนำรีบๆไปแชร์ลิงก์ของเราไปยังเพื่อนๆเลยหรือเวลาประมาณสามวันแล้วนะครับ โอเคนะก็วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับการันตีว่ากิจกรรมนี้ยังจ่ายเงินจริงนะครับถ้าเราเล่นนะครับต้องเล่นให้ได้ นะครับ ประมาณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ก็จะหมดเขตแล้วรีบๆไปเล่นกันเลยนะครับโอเควิดีโอนี้ผมคิดว่าน่าจะมีเพียงเท่านี้นะในการอัปเดตครั้งนี้นะครับก็วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ